ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันแล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ได้งาน ซ่อมเบรกนะครับก็คันนี้ก็ออกไปจากอู่นะครับ แล้วมันเบรกไม่อยู่ก็เบรกไม่อยู่ มันต้องย้ำนะครับแล้วมาทำใหม่นะครับ ออกไปน่าจะครึ่งปีแล้วนะครับคันนี้มาก็เดี๋ยว เพิ่งแก้เสร็จนะครับไล่ลมใหม่นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับแต่ว่า มันเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ ไล่เรียบร้อยนะครับไล่ลมนะครับก็เดี๋ยว จะเทสให้เพื่อนๆดูนะครับผมเดี๋ยวให้หลานถ่ายให้ เห็นไหมเห็นล้อไหม ถอยไปได้ถอยไปข้างหลังอีก ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวถ่ายไปข้างหน้าหน่อย รถยางก็ได้นะ ลากล้อเลยนะ เนี่ยนะครับ ก็ลากล้อออกไปเลยนะนู่นลากไปยังนู่นนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ นี่เลยนะ ก็ผ่านนะครับ เหยียบรอบเดียวโดยไม่ต้องย้ำนะครับ เดี๋ยวจอดก่อน นี่นะ นี่นะผมเหยียบนะเหยียบรอบนึงนะครับ เดี๋ยวแรงหน่อย โอ้ โอ้เอาไม่อยู่นะครับ ล้อหน้านี่เกาะดีมาก ดูนะ ลากมาเลยนะครับ ไปเอาละ เช็คเบรกนะครับผม รอเจ้าของมาเอานะครับ ก็จะประมาณนี้ร้านไทยก็ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ นี่นะ เหยียบรอบเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับอยู่แล้วนะครับเหยียบไปแค่นี้นะ ตัวนี้ตอนนั้นนี่ จบไป 45,000นะครับถูกมากนะครับคันนี้นี่ ตัวพ่วงตัวนี้นะครับ 45,000นะครับได้เบรกหลังไปด้วยนะครับ นี่ก็ตามมา แก้งานอีกนะครับ จะทำนานแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาทางช่างก็งานเยอะนะครับก็มีช่วงนี้นะครับ ได้มาจอดให้ตั้งแต่วันก่อนนะครับก็ได้มาทำนะครับ มาไล่ลมใหม่นะครับ ตัวนี้2สูบ นี่นะก็ เบิร์นยางได้แล้วเบรกลากล้อนะครับเดี๋ยวหัวทิ่มนะครับ นี่เลยไม่ต้องย้ำนะครับก็ประมาณนี้รอเจ้าของมาเอานะครับผม ตัวนี้รอเจ้าของมาเอางาน เบรกนะครับ งานเบรกงานเบรก นี่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรรอแค่เจ้าของมาเอา ตัวนี้ก็เครื่องยันมานะครับ TF 120 DI DIY นะครับตัวนี้ ทำไมเอาสติกเกอร์ DIL มาติดล่ะ สติกเกอร์ติดใหม่นะครับตัวนี้ DIY นะครับ มือหมุนจะอยู่ข้างหน้าคือ DIY แต่ว่าเอาสติกเกอร์ DIL มาติดนะครับ L คือมือหมุนจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะนี่เหมือนกันตัวนี้ของช่างนะครับ DI นะครับ TF 120 DIY นะครับ DIY Y คือมือหมุนจะอยู่ข้างหน้านะครับ L นะครับหมุนอยู่ตรงกลางแต่เมื่อกี้เขาเขียนว่า DIL นะครับ นี่นะ DIL สติกเกอร์แปะใหม่นะครับ รอยยี่เหมือนกันแต่ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รอยยี่เหมือนกันแต่ว่าผิดแค่ L กับ Y นะครับตัวนี้จะต่างกันนะตัวนู้นนะ นู้นนะ รอยยี่มากับหางบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม2009นะครับ2,000หรือเปล่า มองไม่ชัดน่าจะ2,000นะครับไม่ใช่2,900หรอกมิเลเนียม2,000นะครับ นี่เลย ก็สำหรับคนที่จะทำใหม่หรือว่าจะ อยากได้เบรกก็ปรึกษาได้นะครับ แต่ช่วงนี้บอกเลยว่าช่างจะไม่ว่างนะครับเพราะว่า ติดงานรถเกี่ยวนะครับนู่นนะครับเริ่มจะเกี่ยวข้าวเริ่มเช็ครถนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องปลูกมันนานะครับประมาณอีก2 เดือนนะครับถึงจะได้เริ่มทำใหม่นะครับ ช่วงนี้ส่วนคอล่าก็หมดไปแล้วนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับก็น้องจากกันทารมมาเอาไปตัวหนึ่งนะครับอำเภอกันทารม แล้วก็อีกอันนึงก็เพิ่งโทรมาเมื่อกี้นะครับ ว่าน้องจรวดรับไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ น้องจรวด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ไปดูพ่อน้องจรวดก่อนนิดนึงนะ ทีนี้ผ่านเดี๋ยวช่างผีเอาไปไถที่ไร่นะครับเดี๋ยวจะเอา180ไปไถเพื่อนดูจะกดหัวไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พ่อน้องจรวด ทำล็อกหน้านะครับของผมได้ทำผิดนิดเดียวนะครับ กลายเป็นไม่สวยเลยว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทำถอดทำใหม่ดีกว่าล็อกหน้านะครับ นี่นะก็จะประมาณนี้